มีองค์เดียวขายได้นี่ของใคร อ๋อ มีองค์อื่นอีกไหมครับมีองค์อื่นไหมลองมาดูหน่อยครับ ว่าของอาเนี่ยมีเก๊แท้ปนกัน
ไอ้จีโดนไป3-0เมื่อวานนี้
เล่นอะไรหมากรุก เล่นอะไรตะแคงเรือ
ยกเลย
มึงเล่นแต้มเท่ามึงยังสู้เขาไม่ได้เลย
ตั้งเท่าผมก็แพ้ดิเอ๊ะผมจะรู้อยู่แล้วเพราะผมหมูอันนั้น
7-3
บอยถ้าไม่มีพระแท้ขอค่ารถกลับบ้านด้วย
7-3 ไม่ได้แบบ ได้ข่าวว่าแบบ
มา
ไม่มีครับ
จริงไหม
ไม่มีให้ครับ
เฮ้ยมีคนบอกมา
ไม่อยากขายแล้วแต่นี้ลูกเขา
เราหมากออกท้องเรือนี่หมากออกท้องเรือ
เดือดร้อนก็เลยช่วยหน่อย
พัดกันขาย
พระนี่ตั้งแต่สมัยลุงก็บวชเป็นมหาพุทธารามไงแล้วก็ให้มีไว้ มีไม่เคยขายพระทีนี้ลูกก็เป็นหนี้ก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ก็บอกแม่หนูเหนื่อยเหลือเกินแล้วเราจะกลับไปอยู่ไร่อ้อยไงเราก็ห่วงลูกอยากใช้หนี้แทนลูกไง เราจะได้เหมือนขึ้นสวรรค์ไง ยังมาไม่หมดเลยเนี่ยหนัก
มีแต่ศึกๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> มีแต่พระศึกๆทั้งนั้นเลย
ลูกเป็นหนี้ แฟนคนโตเป็นหนี้30,000แต่คนเล็ก
โอ้โหคือแต่ละองค์ของอานี่พระ
300,000แล้ว
ให้อาเข้ามานั่งใน
มาล้าน นี่ลูก
ของอานี่มีแต่พระศึกๆหมดเลย
แทบสลายเราไม่อยากจะขาย
โอ้โหพัดกันขาย ชนะ TKO ยกสี่แล้วนะ
เราจะกลับไปอยู่ไร่เราทำอ้อยไง
โอ้โหผมไม่เชียร์อยู่คุณเห็นผมหรือเปล่า
ปล่อยได้เราก็จะช่วยหนี้ลูกก่อนไง
เห็นก็อยู่เชียร์อยู่ข้างล่าง
คุณเห็นผมเนี่ยในทีวีเหรอ
หาไม่ได้อีกแล้ว
จริงป่ะ
แต่เงินมันหาได้ตลอดเนี่ย
เอาจริงๆเห็นป่ะ
ก็เห็นก็กลัวไอ้
ของคุณอาในส่วนใหญ่เป็นพระแท้นะมีเก๊ปนแต่เพียงแต่ว่าพระเขาศึกๆหมดเลยอะทุกองค์เลยอะ
มีสองพระ
อาหมดหรือยังครับอันนี้หมดหรือยัง
ไม่ได้สองน้อง
หมดละ
หมดแล้วเหรอ
กัน
เดี๋ยวนี่ไม่ได้เอามา
มีใช่ไหมเพราะดูแล้วท่าทางเป็นเหมือนแบบเก็บเก่าอ่ะ
แม่หนูเหนื่อยเหลือเกิน เนี่ยตรงนี้แน่นอนตรงนี้ ตามที่มี
โอ้โห
เยอะ
ของอานี่ต้องแอบลุ้นเลยนะว่าจะมีของดีแบบของแพงอ่ะ แต่อามานี่ยัง
เจ๊เอี่ยม
เอามาไหม
ทองแดงไม่ได้เอามา
มีทองแดงด้วยเหรอ
เรื่องนั่นแหละ
มีรูปไหม
ไม่มีรูปผมทำไม่เป็นไง
เอาความเก็บรถไปด้วยแล้วสิ
ถ่ายไม่เป็น
มีหลวงตาแผ่นดินไงสอง
เพราะว่าเนี่ย พระของอาเนี่ยดูแล้วอ่ะเหมือนคนเก็บเก่าอ่ะ
ใช่
เก็บเก่าแบบ
รุ่นพ่อ
รุ่นพ่อใช่ไหมแต่เก็บเก่าในสมัยก่อนอย่างเงี้ย เก็บเก่า นี่คือเก๊เก่านะ
เจ๊เก่า
อันนี้คือเก๊เก่านะ นี่เก๊นี่ไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีเนี่ย
ไม่อยากปล่อยโล่งๆถ้ามันหาไม่ได้เงินมันหาได้อยู่เรื่อยไง
เพราะสมัยก่อนเหรียญหนึ่งขายได้ 1,000 500 1,000เมื่อปี2500เนี่ย500 1,000อันนี้คือเก๊เก่า เก๊ถ้าเป็นแท้สมัยก่อนถ้าเจอนะแล้วหูเชื่อม
เราจะได้ไปอยู่ต่างจังหวัดให้สบายใจไปขุดบ่อ
หูเชื่อมนี่หูในตัว ถ้าหูเชื่อมแล้วอยู่กับอานะอันนี้คือแท้เลยแต่พอมันหูในตัวเนี่ยมันเกิดจากการทำทีหลัง เนี่
ก็ได้
ยนี่ก็เก๊เก่า
อะไรเนี่ย
คือเก๊โคโรนาไปเลย
คือมีผมห้อยรู้สึกหมดแล้วไม่ได้มาผมก็แดง
เนี่ยพ่อแดงสึกหมดแล้ว
ห้อยสึกไม่
นี่รุ่นสองนะไม่ใช่รุ่นแรกนะ
ตอนนั้นไม่ได้เลี่ยมไงแล้วก็ไปห้อยแต่ไม่ได้เอามา
ตายแล้วเราหาอยู่ตั้งนาน
เนี่ยอย่างองค์เนี้ยองค์นี้เป็นวัดพลับอารู้ไหม
ตอนเราท้องเดือน
คอหักแล้วนะอารู้ป่ะ
ไม่รู้ว่าของ
อันเนี้ยเขาคอหักแล้ว เห็นมันอยู่ในกรอบเนี่ยมันน่าจะกระแทกแล้วคอหักอยู่เนี่ยแล้วมันยังต่อเหมือนคอเขาหักแต่มันอยู่ในเนี้ยถ้าขยับปุ๊บก็หลุดออกมา คือดูจากบรรยากาศผ้าแต่อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์กุเจดีเล็กแต่องค์นี้ไม่แท้
มีแต่
องค์นี้ไม่แท้
ไม่แค่อยู่บ้านมีงาน
ก็เลยแบบเฮ้ยของอาเนี่ยคือถ้าเก๊ก็เก๊เลยแท้แท้เลย เนี่ยมีองค์นี้วัดพระปะแท้แต่คอหัก เนี่ยอันนี้ผมเอาไปทำมวลสารได้ถ้าอาจะขายแต่ผมจะเลือกแค่บางองค์
แล้วเนี่ย
นี่เป็นพระคง
พระคง
เก๊
เก๊
อันนี้เก๊ครับ
แล้วนี่ก็เก๊
เดี๋ยวผมดูให้
พระคง
เนี่ยอย่างนี้เก๊ คือของอานี่คือเก๊เก๊เลย
วันไม่ได้ส่งมานอน
เก๊ก็คือพิมพ์ไม่เหมือนเลยเก๊ไปเลย
คือตอนนั้นเป็นกรรมการทอดกฐินไงแล้วก็ให้มาทางวัดให้มาผมก็ไม่รู้
ดูบอยทุกวันดูบอยทุกวันติดตาม
องค์นี้เป็นทำเลียนแบบพระคงนี้ก็เลียนแบบ เพราะสมัยก่อนพวกเนี้ย
พระคงมีสององค์
ใช่ครับ ไม่ใช่ทั้งคู่
คนนึงเขาย้ายอยู่ตาก
ไม่ใช่ทั้งคู่
มีนี่องค์
อ่ะ อันนี้ชุดนี้ยังไม่ได้มีองค์นี้องค์เดียวที่ผมถ้าจะปล่อยผมเอาแต่พระเขาคอหักนะ
แล้วนี่
พระรอดไม่ตรงพิมพ์ครับ ผมดูอีกทีนะอ๋อมีสององค์เหรอ
ดูให้ดี
อันนี้มีสององค์องค์นี้ต้องแกะดูแต่ดูแล้วไม่น่าจะรอด เดี๋ยวแกะดู
ลองแกะดูดิ
ไอ้โก้มามึงนั่งว่างๆ แกะสององค์นี้
ไปเซอร์วิส
แกะองค์นี้คอองค์นี้กับองค์นี้สององค์แกะมา แต่ดูวัดพับดีๆคอเขาหัก
บวชจากเนรเป็นมหาพุทธาราม เนี่ยถ้าจะเอา
เก๊ป่ะ
นี่ไม่รู้วัดไหนอ่ะ แม่ชีบุญเรือนเหรอ
ไม่
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่พิมพ์นี้
มีจะเอามาจากไหนอ่ะ
ไม่ใช่
งั้นผมจำผิด
ไม่ใช่แม่ชีบุญเรือนฮะ อันนี้หลวงพ่อสะพานสูงใช่ไหม
ลุงเขาให้ลุงเขาไม่ให้ลุงเขามี
ไม่ใช่นี่
เราก็ไม่อยากให้พี่น้องเราก็เอาแต่ที่เรา
หลวงพ่ออะไรนะสร้างตะบันใช่ไหม
ให้เราโดยตรงแต่ที่เขาให้ลูกหลานเขาไม่มีลูกมีเมียไง ที่เขาให้กดให้แต่นี่เขาเก็บไว้ให้เราเขารักเรามากเขาเลยให้เราเยอะ
ตอน
แต่ที่บ้านยังมีอีกแต่ที่บ้านมันใส่กรอบอย่างเงี้ย
องค์ไหน
แล้วตังค์ตรงนี้เหรียญอย่างเงี้ย
ไม่หัก ไม่หักไม่หัก
รุ่นหลัง นี่รุ่นเรา
ไม่หักคอไม่หัก
แต่รุ่นนี้
อันนี้พระคงอีกองค์หนึ่ง
สมัยรู้ลุงเอาหา
พระคงมีหลายองค์นะครับเนี่ย
สองสามองค์
เขาบวช กับฝรั่งเขาอยู่เรือเขาก็ ชวนลุง ไปอยู่กับเรือ
แต่ไม่แท้สักองค์เลย
นี่นาง เลยนี่นางก็ไม่ได้
ไม่แท้สักองค์ นางก็ไม่แท้ครับ นี่ก็เก๊เก๊เนี่ยฮะ
แล้วเนี่ย
ไว้หน่อย
หลวงพ่อแก้
เอางี้ผม
หลวงพ่อแก้ก็ไม่ได้
เดี๋ยวดู พ่อแก้วเป็นรุ่นใหม่ฮะ พระรอดเก๊ครับ พระรอดเก๊ เดี๋ยวใส่คืนเขา ไอ้เพิ่งอันนี้ไม่ต้องเนี่ยอันนี้หักอยู่แล้วเดี๋ยวเพิ่ง
นี่เรามาปล่อยลูกไว้หน่อยซื้อขยะให้ลูก
ตรงนี้คอหักแล้วผมเช่าตรงนี้1 2 3เอากี่บาท
คุณบอย ให้ผมดีกว่าไม่ต้องให้ผมหรอก
ย่อยๆตรงนี้
ผมเดือดร้อนจะไป
อันนี้
ช่วยลูกผ่อนค่าบ้าน ลูกตกงานไม่มีเงินส่ง ไม่งั้นผมไม่เอามา
โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูให้ว่าผมจะเช่าเท่าไหร่
แล้วตอนนั้น
รุ่น4ขายได้1,000นี่ขายได้หลักร้อย หลักร้อย นี่หลักร้อยมีองค์นี้ แต่เขาก็ไม่สวย
รุ่นนี้ได้จากมือ อาจารย์ทิมเลยนะผมไปปัตตานี
ตรงนี้ ผมเช่า50,000นอกนั้นไม่เอาแล้ว ใช่มีองค์เดียวที่มีราคานอกนั้นหลักร้อยหลักร้อย มีองค์เดียว
นี่ได้แค่ห้า
หมดนี้50,000อย่าไปจับอย่างนี้ยิ่งถลอกหมดเดี๋ยวถลอกหมด
ไม่ทำไมตอนนี้ราคาตกเนี่ย
อ๋อเป็นเรื่องปกติครับพระมีขึ้นมีลงเนี่ยผมไลฟ์สดตลอดผมบอกเลยว่าพระมีขึ้นมีลงตอนนี้ราคาตก
งั้นองค์นี้ผมขอไว้ก่อน
แล้วขอแล้วจะเช่าอะไรเนี่ยไม่มีพระอะไรเล่นกัน
นี่ไม่ได้
เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่
แล้วแต่
ไม่เอาผมบอกแล้วแต่พอผมให้ราคาปุ๊บบอกจะเก็บไว้
ไม่ใช่ องค์นี้ผมได้กับมืออาจารย์ทิมได้จาก
อย่าไปจับถลอกหมดฮะ
ปัตตานี ตอนนั้นไปแล้วก็
ไม่คือพระเขาไม่สวย พระเขาปั๊มมาไม่สวยเพราะแขนท่านแหว่ง
ปั๊มซ้ำ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วแต่ผมเท่าไหร่ก็ได้ เขาช่วยผมได้เท่าไหร่ก็ช่วย
แบงค์มันต้องไปสะพานควาย
นะ นึกว่าช่วยกัน
เอาอย่างนี้เอากี่บาทเอาไม่เป็นไรหมดนี่เอากี่บาท
ผมว่าเดือดร้อนจริงๆ
อ๋ออันนี้ไม่ขายเอาไม่ขายไม่เป็นไรตรงนี้เอาเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้
ไม่เอาบอกผมบอกไปแล้วเดี๋ยว
นี่เล่นพาเขาไม่เล่นเหรียญหรอก
เท่าไหร่ครับเนี่ยพระไม่มีอะไรจะเล่นเนี่ยผมก็หยิบมาองค์หนึ่งก็คอหักไม่ เป็นไงลูกพี่
มีแต่ลุงก็เก็บไว้ให้
เท่าไหร่ครับ
แต่นี่ลูกเดือดร้อนเราต้องช่วยลูก
บอกไม่ถูกเท่าไหร่ก็ได้ผมเท่าไหร่ก็ได้
ผมเช่า10,000ตรงนี้10,000 10,000หยิบตังค์ให้อา10,000